ขณะนี้มีกองทุนฟื้นฟูสถาบันการเงินเกิดขึ้นบางคนบอกว่าเป็นตัวดูด ที่สำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจมันเดินไม่ได้มันยังขาเป๋อยู่ทุกวันนี้มันยังง่อยเปรี้ยเสียขาอยู่ตรงนี้ คุณอมเรศเองก็มาทำปรส อีกหมวกหนึ่งสบลหมดไปแล้วปรสกำลังทำอยู่ ปรสเองก็พยายามที่จะเคลียร์สินทรัพย์ทรัพย์สินทั้งหลายที่ที่คุณที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ว่าต่างชาติจะมีส่วนมากน้อยแค่ไหน ไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันพันกันแล้วมันจะไปลงเอยยังไงในขณะนี้ปัญหามันคืออะไร
กองทุนฟื้นฟูเนี่ยนะครับ มันถูกตั้งขึ้นเนี่ยเนื่องจากปัญหา ในสถาบันการเงิน ปัญหาเกิดจากอะไรต้องยอมรับว่ามีส่วนหนึ่งละมันเกิดจากการฉ้อฉล ของคนเก่งที่เห็นแก่ตัวหรือคนโกงเนี่ยฉ้อฉลเอาเงินไปจากสถาบันการเงินด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
ให้กู้กับไม่มีหลักทรัพย์บ้างอะไรต่ออะไรครับ
ครับที่ดินราคาสิบล้านก็ให้เขากู้ไปพันล้านมันก็มีสินทรัพย์ซึ่งไม่จริงอยู่เต็มไปหมดให้ญาติพี่น้องเอาเงินไปอะไรเนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากความฟุ้งเฟ้อฟองสบู่ นะฮะ ทรัพย์สินที่ไม่จริงหรือทรัพย์สินที่มันแพงเพราะคอร์รัปชัน อันนี้ธรรมรัฐเข้ามาเกี่ยวเพราะอย่างนี้เพราะว่าถ้าตราบใดมีคอร์รัปชันเราก็มีทรัพย์สินที่ไม่จริงเยอะแยะไปหมดที่เก็บไว้ในการในในในสถาบันการเงินที่มันเกินมูลค่ามัน
ครับ
นะครับตอนนี้มันก็มีลักษณะนี้สถาบันการเงินก็ล้มเพราะเพราะเรียกว่าโดนโกงบ้างโดนคนเอาไปบ้าง มันก็มีหนี้อยู่ มากนะฮะตอนนี้เนี่ยกองทุนฟูต้องเข้าไปช่วยใช้หนี้แทนคนโกงหรือใช้หนี้แทนปัญหาต่างๆเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท
อืม
เยอะนะครับนี่จะเอาที่ไหนมาชดใช้ล่ะ มันก็ต้องเอามาจากงบประมาณเอามาจากภาษีเอามาจากการขายที่อื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลยก็เป็นปัญหาของประเทศไม่ใช่รัฐบาลนี้ทำนะครับปัญหานี้มันมานานแล้วรัฐบาลนี้มันค่อยๆแกะ ตอนนี้เขาก็ต้องหาเงินมาก็ไปกู้เงินระยะสั้นจากสถาบันการเงิน มันก็เกิดการแกว่งตัวเดี๋ยวกู้เดี๋ยวคืนเดี๋ยวกู้เนี่ยนะฮะดอกเบี้ยก็สูงเพราะนั้นเขาถ้าเปลี่ยนไปเป็นระยะยาวซะส่วนหนึ่งมันก็มันที่จริงมันไม่ได้ช่วยสภาพคล่องฮะแต่มันไม่ช่วยมันช่วยไม่ให้เกิดการกระเพื่อมบ่อย นะครับ
ไม่ต้องกู้บ่อย
ฮะมันเกิดกระเพื่อมในเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ย มันก็มีทั้งของเสียของดีหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าประเด็นของการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของประเทศตอนนี้ก็อยู่ที่ปรสนะครับคือต้องรีบขายซะ นะฮะเอาเงินมาชดใช้ส่วนหนึ่งอย่างนั้นมันต้องหาเงินตั้ง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทมาใช้แทนเนี่ยไม่ไหว
หมายความที่คุณอมเรศและปรสพยายามประมูลทรัพย์สินทั้งหลายก็เพื่อเอาเงินมามาคืนในกองทุน
นี่เป็นอันที่ดี
ส่วนหนึ่ง
ฟื้นฟูส่วน
เป็น
ส่วนหนึ่ง
หนึ่งตรงนั้น
เป็นอันยุติธรรมอย่างเดียวที่เกิดในสังคมขณะนี้นะฮะ
อืม
คือการเข้าไปแก้ไขปัญหาสถาบันการเงินเนี่ยมันต้องสร้างความยุติธรรมในสังคมอันแรกต้องไปเอาจากคนที่ล้มบนฟูกคืนมา
อืม
อันที่สองต้องไปเก็บจากคนที่ได้ประโยชน์อันที่สามอันไหนเสียก็ขายอันนั้นแทนที่ไปขายอันอื่นมาใช้นะครับปรสก็พยายามทำอันนั้นแต่คาดว่าจะมีเสียประมาณถ้าผมเดาไม่ผิดประมาณ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมด ก็ถึงต้องไปกู้ต่างประเทศมาปะไว้ก่อน ตอนนี้ที่พูดถึงว่าไปออกพันธบัตรในประเทศต่างประเทศอะไรเนี่ยนะครับ
ตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับที่ปรสขาย สินทรัพย์ทั้งหมดรวมทั้งหนี้สินทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าถ้าขายได้ทั้งหมดแล้วจะสูญเสียไปประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
เมื่อคราวที่แล้วที่เราที่เราขายไปเนี่ยนะฮะได้ได้ ได้ราคาสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
เงินที่คาด
ของ book value สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก็หมายก็ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งได้
ของ ก็สูญเสียไปประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ห้าสิบสอง ครับ
ขอข้อมูลจากคุณอมเรศอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์สุรเกียรติจะขอขออาจารย์สุรเกียรติช่วยคอมเมนต์ คุณอมเรศครับตอนนี้คุณอมเรศเคยขายรถยนต์แล้วก็ขายพวกเครื่องใช้สำนักงานแล้วก็แอนติกต่างๆว่าภาพภาพวาดอะไรต่ออะไรก็ตามนั่นนะครับ ต่อไปคุณอมเรศจะต้องเคลียร์กับทั้งหมดห้าสิบหกสถาบันใช่ไหมครับห้าสิบหก Finance นะครับ จะต้องขายอะไรอีก ขายแล้วไอ้พวกที่ห้าสิบหก Finance ที่เคยเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ย จะต้องเอาลูกหนี้พวกนี้มาขายไหมครับหรือว่าขายขายสภาวะความเป็นเจ้าหนี้ยกหนี้อันนี้ให้คนอื่นเข้ามาเป็นเจ้าหนี้แทนแล้วปรสขอเงินเอามาใส่กองทุนฟื้นฟูเนี่ยอันนี้ต้องทำหรือเปล่า
คืออย่างนี้ฮะ สิ่งที่ปรสทำก็คือ เอาสินทรัพย์ของห้าสิบหกบริษัทเนี่ยมาขายในราคาที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ
โดยประมูล
ก็เราก็เชื่อว่าวิธีที่จะได้ราคาที่ดีที่สุดคือให้มีการแข่งขัน นะฮะคือต้องสร้างกรอบเพื่อให้มีการแข่งขันไม่ใช่ว่า มีเข้ามาสองคนนะให้เข้ามาเป็นสิบ สิบคนยี่สิบคนได้อย่างดีคราวที่แล้วที่เข้ามาประมูลสัญญาเช่าซื้อนะเข้ามาสิบเอ็ดรายนะฮะก็แข่งกันมากพอสมควรนะฮะอันต่อไปที่เราจะทำคือพวก housing loan พวก บ้านพวกบ้านสัญญากู้ที่เกี่ยวข้องกับบ้าน
บ้านจัดสรรหรือบ้านอะไรพวกนี้ใช่ไหม
บ้านบ้านบ้านเดี่ยวส่วนใหญ่ฮะแต่นี้ต่อไปก็ทำเรื่องบ้านจัดสรรต่อไปก็ทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปนะฮะทำมันก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะฮะซึ่ง
บ้านเดี่ยวครับ คอนโด
หนี้สินต่างๆที่มีอยู่เนี่ย หรือสินทรัพย์ที่เราเรียกว่าสินทรัพย์เนี่ยคือสัญญากู้ต่างๆที่ห้าสิบหกบริษัทมีอยู่เนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสัญญากู้ที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะฮะคือเป็นสัญญากู้ที่มี หลักประกันเป็นอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นมันก็มีมีโอกาสที่จะ เราจะขายเป็นสัญญากู้ไปก่อนนะฮะถ้าเผื่อเจ้าหนี้ใหม่เขาซื้อไปแล้วเขาตามเก็บไม่ได้เขาก็ต้องไปยึดทรัพย์ นะฮะไอ้ไอ้อสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นมันก็จะออกมาในตลาด
แล้วเขาจะขายทอดตลาดยังไงก็ว่ากันไป
ไม่ต้อง ก็เป็นเรื่องเขาอันนั้นก็เป็นเรื่องเขา
แต่ไม่ใช่ต่อไปปรสจะเอาคอนโดมาขายหรือเอาบ้านหลังๆมาขายไม่ใช่
ไม่ครับเราขายสัญญากู้
ขายสัญญากู้เพราะฉะนั้นถ้าสมมติปรสผมสนใจที่จะเข้ามาประมูลหมายความว่าผมสนใจที่จะมาเป็นเจ้าหนี้
ครับ เป็นเจ้าหนี้
แทน
แทนห้าสิบหกบริษัท
ปรส แทนห้าสิบหกบริษัท
แทนห้าสิบหกบริษัท
แล้วต่อไปนั้นผมจะเก็บหนี้หรือผมจะผ่อนผ่อนปลนจะ
อ่า
restructure หนี้อย่างไรก็เรื่องของผมเพราะผมได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
อ่าเป็นเรื่องของคน ใช่ ถูกต้อง
หมายความว่าอย่างนั้น
ถูกต้อง
แล้วถ้าผมจะยึดฟ้องล้มละลายผมเอาของมาขายทีหลังก็เรื่องของผมทีนี้
ใช่ ใช่
ตกลงตกลงที่ประชาชนทั้งหลายมองว่าเฮ้ยต่อต่อไปรอรออยู่ปรสคงเอาคอนโดมาขายสักห้องหนึ่งกี่ห้องก็ตามไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับ
หนี้ของประเทศเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างนะครับสองสองกองใหญ่ๆคือรัฐเนี่ยค่อนข้างมีวินัยมาตลอดในอดีตเพราะฉะนั้นหนี้ของรัฐนั้นไม่ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับเลยอย่างที่พูดกันมาว่าหนี้ภาคเอกชน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองกองกองแรกก็คือหนี้ของภาคเอกชนซึ่งก็มีหนี้ของบริษัทกับหนี้ของสถาบันการเงินนะครับกองที่สองก็คือหนี้ของกองทุนฟื้นฟู นะหลักการของทั้งสองอันก็คือว่าในยามที่เศรษฐกิจอย่างนี้และในยามที่ค่าของเงินเนี่ยจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์กลายไปเป็น สี่สิบ บาทหรือ สี่สิบ กว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหนี้มันพุ่งสูงขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้หนี้นี้ได้ก็ต้องพยายามขยายมันออกไปให้เป็นหนี้ระยะยาวส่วนหนึ่งก็พยายามให้สถาบันการเงินที่ยืมเงินไปเอามาคืนอีกส่วนหนึ่งก็กู้จากสถาบันการเงินเข้ามานะซึ่งมันก็มีผลทำให้ดอกเบี้ยสูงนะครับและการที่กู้จากสถาบันการเงินเข้ามามันก็มีผลทำให้สถาบันการเงินไม่ปล่อยเงินออกมาที่ตลาดเพราะให้กู้กับกองทุนฟื้นฟูดอกเบี้ยสูงกว่าความเสี่ยงก็ไม่มีทุกคนก็ต้องทำอย่างนั้นในขณะที่ให้กู้กับตลาดตามเกณฑ์ใหม่เนี่ยลูกหนี้ไม่จ่ายดอกเบี้ยสามเดือนก็เป็นหนี้เสียไปแล้วเป็นเรียกกันว่าเป็น NPL พอเป็น NPL ปั๊บธนาคารก็ต้องไปตั้งสำรอง พอตั้งสำรองไม่พอก็ต้องไปเพิ่มทุน
ยิ่งฝืด
ยิ่งฝืดเข้าไปใหญ่จะหาทุนที่ไหนมาต่างชาติก็ยังรออยู่อย่างที่เราคุยกันมาตอนต้นยังไม่เข้าคนไทยก็ไม่มีสตังค์นั้นคนก็ส่งเงินไปที่กองทุนฟื้นฟูนั้นวิธีที่จะแก้ไขคือถ้าเราไปออก global bond หรือพันธบัตรในต่างประเทศได้เอาเงินส่วนหนึ่งมาใส่กองทุนฟื้นฟูขยายหนี้ระยะสั้นตรงนั้นให้มันเป็นระยะยาวซะก็คงจะเบาบางลงไปว่างถ้าเราทำดำเนินการออก global bond ห้าพัน ล้านเหรียญหรือประมาณ สองแสน ล้านเนี่ยมันก็ยังเป็นแค่ส่วนน้อยเหลือเกิน ปัญหานั้นยังไม่หมดไปเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องสภาพคล่องเนี่ยมันยังจะมีอยู่ นะครับกับประเทศไทยแล้วเราถึงต้องมาดูกันว่าเราจะทำอย่างไรในการแก้ปัญหาสภาพคล่องซึ่งผมอยากจะเรียนเป็นข้อสังเกตไว้สองข้ออันที่หนึ่งคือที่ได้เรียนไปแล้วในตอนช่วงต้นรายการว่ารัฐบาลอาจจะต้องเข้ามาช่วยนะครับไม่ใช่มอราทอเรียมนะครับในการเจรจาให้กับสถาบันการเงินนะครับหรือลูกหนี้สถาบันการเงินค้ำประกันอยู่ให้ขยายไปเป็นหนี้ระยะยาว ซึ่งอันนี้ไม่เป็นการที่จะเปลี่ยนจากหนี้ภาคเอกชนมาเป็นภาครัฐเพราะรัฐบาลนั้นค้ำประกันอยู่แล้วก็ใช้ความค้ำประกันนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยเจรจาเขาให้สถาบันการเงินออกพันธบัตรนะครับแล้วก็รัฐบาลอาจจะมาค้ำประกันพันธบัตรได้อันนั้นก็จะเป็นการทำให้ไอ้ถังที่รั่วเนี่ยมันหยุดรั่วนะฮะอันที่สองเรื่องกองทุนฟื้นฟูก็ทำไปเรื่องไปออกเงินกู้ต่างประเทศเข้ามาดูแลอันนี้อันที่สามก็คือว่าเราคุยกันถึงเรื่องปรสนะครับปรสงานหลักในปัจจุบันเนี่ยคือดูแล การประมูลท่านใช้คำว่าสินทรัพย์นั้นถูกต้องที่สุดเพราะจริงๆเราไม่ได้ประมูล asset ไม่ได้ประมูลตัวทรัพย์สิน
อืม
แต่ประมูลตัวหนี้มูลหนี้ออกมานะครับของ
อืม
56 ไฟแนนซ์ ปัจจุบันนี้ ปัญหาที่ยังเหลืออยู่และต่างชาติถามมาตลอดก็คือว่าแล้วหนี้เสียของไอ้ที่ยังอยู่ล่ะ
อืม
นั่นคือหนี้เสียของพวกที่ตายไปแล้ว นะฮะพวกที่ยังอยู่นี่ไม่ใช่ไม่มีหนี้เสียเพราะสภาพเศรษฐกิจที่ไหลลงตลอดเวลาทุกวันขนาดนี้เนี่ยทำให้หนี้เสียมันพุ่งขึ้นเองโดยที่ที่สถาบันการเงินยังไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ปัญหาก็คือว่าแล้วปรสที่จะทำหน้าที่กับสิบห้าแบงก์กับสามสิบห้า Finance เนี่ยมีหรือเปล่า อันนี้ในต่างประเทศเขามีอเมริกาเขามีสวีเดนเขามี
ในสิบห้าแบงค์และสามสิบห้าไฟแนนซ์ที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเพราะ
หรือว่าทำแต่คนตายพูดง่ายๆ
วันนี้เราทำคนตายอยู่แต่ครั้นี้ไอ้คนที่เป็นอยู่นี่เวลานี้เนี่ย
อืม
<laughs> เวลานี้ก็ล่อแร่กันนะครับล่อแร่กันที่ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้จะนำไปสู่ความตื่นตระหนกอะไรเลยเพราะว่าพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบอยู่แล้วรัฐบาลค้ำประกันเงินฝากอยู่เจ้าหนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบเพราะรัฐบาลค้ำประกันอยู่แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเรายังจะให้สถาบันการเงินของเรามีความเข้มแข็งเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันคิดด้วยว่าไอ้หนี้เสียทั้งหลายที่อยู่ในสถาบันการเงินเนี่ยเราจะทำอย่างไรยกตัวอย่างเช่นอเมริกาเขามี
อืม
อาร์ ที เอฟ ขึ้นมาคล้ายๆปรสอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาโดยรัฐบาลลงทุนส่วนหนึ่งต่างชาติลงทุนส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อหนี้เสียซื้อ NPL เนี่ยออกไปจากพอร์ตของสถาบันการเงินแน่นอนที่สุดจะซื้อออกไปต้องมีการตั้งองค์กรขึ้นมาดูแลว่าราคาประเมินเป็นเท่าไหร่ต้องมีการลดทุนของเพื่อจะลงโทษผู้บริหารสถาบันการเงินหรือผู้ถือหุ้นเดิมอะไรก็ว่ากันไปตามกลไกตามระบบ
หมายความว่าเมื่อตัดหนี้เสียออกทำให้ส่วนที่ดีเนี่ยมันได้เดินได้
ใช่เพราะนั้นที่เหลืออยู่ก็จะมีหนี้ที่ดีที่จะเดินได้
ครับ
พอที่ที่เหลืออยู่มีหนี้ที่ดีที่จะเดินได้แล้วเนี่ยจะไปหาต่างชาติจะไปหาคนไทยที่ยังพอมีเงินอยู่มาลงทุนในสถาบันการเงินที่มีหนี้ที่ดีเนี่ยหาได้
ตอนนี้หนักไหมครับประเภทหนี้เสียที่คนเนี่ยมีคติใหม่ของไทยว่า
หาได้ ครับ
ไม่จ่ายดอกเบี้ยไม่จ่ายเงินต้นไม่ติดต่อไม่อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับดูแล้วผมกลุ้มใจพอสมควรตรงนี้
มากขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยสถาบันการเงินยังมีอำนาจต่อรองกับลูกหนี้อยู่บ้าง
อืม
เรียกเขามา restructure ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ให้เปลี่ยนผู้บริหารให้เปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้ให้ลดทุนให้เพิ่มทุนก็ว่ากันไปตามระบบ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาสถาบันการเงิน แทบไม่มีอำนาจต่อรองกับลูกหนี้เลยเรียกว่าเท่าเทียมกันมากเพราะว่าถ้าเราเรียกมากขึ้นหลักประกันมากขึ้นให้มาใช้นั่นใช้นี่ทำอะไรต่ออะไรมากขึ้นเขาก็บอกคำเดียวว่า bye bye
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลานี้พอลูกหนี้บอก bye bye ปังเนี่ยสถาบันการเงินกลับต้องวิ่งไปบอกอย่าเพิ่ง bye bye กลับมาก่อนมาคุยกันก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นว่าอำนาจต่อรองตรงนี้เนี่ยมันต่างไปละ
คุณอมเรศจะตอบยังไงตรงนี้ปรสคิดจะต้องทำถึงส่วนที่ยังไม่ตายด้วยหรือเปล่า
คงไม่หรอกครับ เพราะว่าปรสนี่ถูกตั้งขึ้นมาโดยพระราชกำหนดที่มีมีความชัดเจนมาก
โดยกฎหมายชัดเจน
อ๋อขีดวงไว้เรียบร้อยว่าทำได้แค่ไหน
นะฮะขีดวงไว้เรียบร้อยแล้วจริงๆ แล้วก็มีมีอายุเพียงสามปีเท่านั้นเองนะฮะ
อ๋อครับ
แล้วก็ แล้วด้วยด้วยด้วยความความรู้สึกส่วนตัวผมผมก็คิดว่าน่าจะทำอะไรให้ให้จบนะฮะจบแล้วมันจะเป็นบรรทัดฐาน แล้วก็จะทำจะสร้างองค์กรใหม่ขึ้นมา ที่จะทำอะไรให้
เห็นด้วย
คล้ายๆคลึงกันหรือว่าให้ดีกว่านั้นให้กว้างขวางกว่านั้นก็ทำได้นะฮะ
ตกลงที่อาจารย์สุรเกียรติพูดขึ้นมาก็น่าสนใจแต่ว่ายังอยู่นอกขอบเขตปรสตรงนี้อยู่
นอกขอบเขตของปรสครับ
เห็นด้วย
ถ้างั้นกลับมาปรสตรงนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาที่จะประมูลเรียกว่าสินทรัพย์ใช่ไหมครับที่
ครับ ครับ
คือหาคนมาเป็นเจ้าหนี้แทน
ใช่ครับ
ในที่สุดตรงนี้ต้องต่างชาติเยอะแค่ไหน
เอ่อก็
คนไทยมีปัญญาได้ไหมครับ
ผมผมคิดว่าในระยะแรกๆคงจะต้องเป็นต่างชาติมากหน่อยนะฮะเพราะว่า สภาพคล่องสภาพอะไรต่างๆนะไอ้ความมั่นใจถึงแม้คนไทยมีเงินเนี่ยก็ไอ้ความมั่นใจบอกอาจจะเอามาลงแล้วแล้วจะได้คืนได้ ดอกออกผลภายในระยะเวลาสั้นเนี่ยก็คงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ที่
คงต้องรอระยะหนึ่งนะฮะแล้วถ้าเปิดต่างชาติเข้ามาเนี่ยพวกต่างชาติเข้ามาเขาก็จะดูไม่ใช่ไม่ใช่ระยะสั้นเขาจะดูระยะห้าปีสิบปียี่สิบปีแล้วมีส่วนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยอมขาดทุนระยะสั้นเพื่อจะสร้างฐานการตลาดหรือว่าที่เรียก market share นะฮะ สำหรับประโยชน์ในระยะยาวในระยะสั้นเนี่ยคงจะต้องมีต่างชาติเข้ามามากหน่อย
ที่ ที่จะประมูลให้คนมาเป็นเจ้าหนี้แทนเนี่ยนะครับ มันต้องประมาณสักสักเท่าไหร่คุณอมเรศคงไม่ได้ประมูลเป็นทีละสัญญาแต่ว่าคงจะจะรวบรวบกันเป็นกองกองถูกไหมครับต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่
เป็นพันเป็นหมื่นล้าน
เป็นพันและเป็นหมื่นล้านอ๋อเพราะฉะนั้นผมเลิกคิดที่จะเข้าไปประมูลตรงนั้นครับจะได้จะได้ถามเพื่อให้เข้าใจตรงนั้นด้วย
เป็นพันเป็นหมื่นล้าน